ขนมเปี๊ยะนะคะ ขนมเปี๊ยะเล็กจ้ะ วันนี้ทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว เตรียมจะเข้าเตาอบนะคะ เดี๋ยวแม่อิ๋วจะพาไปดูเนาะ น้องเขาเข้าเตาอบไปแล้วแหละ แต่ก็จะเปิดให้ดูนิดนึง อันนี้ส่วนที่เหลือเนาะ ส่วนที่เหลือ ยังไม่ได้เอาเข้าเตาอบ ยังไม่ได้เอาเข้าเตาอบนะคะเนี่ย รอกันเข้าเตาอบ เดี๋ยวไปดูไอ้ที่เข้าเตาอบแล้ว อ้าว เปิดให้ดูอีกนิดนึง นี่นะคะ ใส่เข้าไปข้างบนก่อน 4 ถาดเนาะ ข้างล่างรอย้ายลงมาใช่ไหม รอย้ายลงมาแล้วก็เอาถาดใหม่ใส่เข้าไปนะคะ 4 ถาดด้วยไฟปิดเลยก็ได้เนาะ ปิดเลยจ้ะ เดี๋ยวว่าเสียแก๊สเนาะ นี่ ไป อันนี้มันเป็นเหมือนระดับแสดงความร้อนหรือเปล่าไม่รู้นะ อันนี้เขาใช้ไปที่ 150 องศานะ เนี่ย 150 องศาใช้ไฟในการที่จะอบขนมนะคะ เพราะว่าดูตามสเกลแล้วมันขึ้นแบบ 150 พอดีนะ เป็นเตาอบอันใหญ่ค่ะ อันนี้เป็นเตาอบอันใหญ่นะคะ ก็อบข้างบนก่อนชั้นบน พอมันเริ่มสุกเนี่ย กลิ่นเขาจะหอม จากนั้นเราก็ย้ายมาข้างล่าง แล้วก็ใส่อันที่เหลือลงไปนะคะ ที่เหลือแล้วอบต่อไปเรื่อยๆจนเสร็จค่ะ เนี่ยค่ะ ขั้นตอนการอบนะคะ แต่ละครั้ง แล้วพบกับแม่อิ๋วใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ